เอ้ย ไปแล้ว เอา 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 เฮ้ย เอ้ย เอา เอา เฮ้ย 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 ไปไหน ไปไหน เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย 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 เอา เอา สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับ ช้างน้อยมิ่งมงคลครับผม ออกป่วนออกซ่า ออกป่วนอย่างเดียว คุณแม่บอก เข้ามา เข้ามา อย่าไปกิน กินดินเพิ่มแร่ธาตุนะครับในตัว ไม่ใช่ได้กินเยอะนะครับ กินน้อยๆ คุณนะ ทักทายกับแม่ แม่ครับ ผมขอเล่นทางนี้เข้าด้วยครับแม่ แน่ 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 ออกไปทางนั้น เห็นไหมข้างหลังอ่ะ ขาวๆ นู่นน่ะ มองไปผ่านพุ่มไม้ไป ขาวจั๊วะเลย ดูครับแม่ นี่ เห็นบ่ ขาวๆ พู้นนะ มิ่งจะไปไม่ได้ครับ เราต้องกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราห้ามนะครับ เราบ่ให้ไป <laughs> บ่ให้ไป เดี๋ยวเพิ่นสิแล่นไปอันตรายครับ เพื่อผู้คนช้างเพิ่นบ่อยู่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ไปแล้ว พู้นแล้ว เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย เอา แหม
200 บ่ มันแค่นี้แหละ สองเพื่อนว่านี่
ไปอีกแล้วครับแม่ ไปแล้ว ไปแล้ว เดินแล้ว เดินแล้ว ดูตูด เอา หาแนวเล่นได้นี่ หาแนวเล่นได้นี่ โอ้ สะลึมสะลือ
ยังครับ ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย สะลึมสะลือครับ สะลึมสะลือ ไปแล้ว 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 นักสำรวจ หาแนวเล่น เฮ้ย ของเล่นผู้ใดน้อนี่ ของเล่นไผน้อนี่ เล่นได้บ่น้อ รับน้ำหนักบ่ไหว รับน้ำหนักบ่ไหว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วยกล้อไปไหนแล้วครับคุณนะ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  โอ้โห เอา ยกล้อไปไหนนั่นคุณนะ โชว์พลังครับโชว์พลังเหนือชั้นวิ่งบอก โชว์พลังกันเหนือสั้น เอา เอา เอาเห็นยังนั่น ไปนอนนั่งอยู่หัน เอา เต็มจอเลยครับวันนี้ เต็มจอแล้ว ท่านั้น โอ้โห โชว์พลังยกยก ยก ยก เอาแล้วยกแล้วยกแล้วยกไปไหนนั่น ไปแล้วพุ่นนะพุ่นนะ โชว์พลังยกล้อไปไหนครับ สิงัดทางงัดวะนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ชูพลังเฉียวหลอดรถไปทางไหนนะนิ่ง เฮ้ย เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาหลอดรถกลับไปนิ่ง โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว เร็ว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  ไปแล้วพุ่นเอา เฮ้ย ลงกลับไป อย่าวิ่งไปไกลเอา เฮ้ย ไปแล้วเอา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  เอา เฮ้ย เอา เอาเริ่มคึกแล้วเอาเอา โอ้ย โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วเข้าป่า เช็ดผมจ่อยรอรถเอ้ยกอดไปเลย ผมมาไปแล้วพ่อของผมแม่ นี่ผมสิเล่นอยู่นี่แม่ มึงฐานัง เฮ้ย อย่าบอกไปเด้อพ่อผมสิเสียงอยู่นี่ก่อน เสียงแม่ก่อนแม่บ่เห็นผมดอก เล่นบักลี่เล่นบักลี่ เอา เอาอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา เอ้ย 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 เอา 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 เตะไป เตะไป เตะ เตะไป เอ้ย เตะไป เตะไป เตะ เตะไป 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 เอา เฮ้ย โอ้ ไป เอา เอา เฮ้ย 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 ไปไหน ไปไหน เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ถอย ถอยไปทางพุ้น เออ โอ้โห คือขนาด พักเมื่อย พักเมื่อย เอา พักเมื่อยก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอา พักเมื่อย พักเมื่อย โอ้โห พุ้น เลี้ยวกลับไปคืนทางพุ้น เออ ไป เออ เอา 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 ปวด พักยกกินหญ้าอีก เอา เอา ไป ไป ไปแล้ว ตามล้อรถไปแล้ว เอา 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 เฮ้ย เอา โอ้ย พักเมื่อย พักเมื่อย ดูท่าพักเหนื่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา ไปแล้ว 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 เอา เอ้ย เอา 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 เอาเข้าไปเล่นในบ้าน อู้ อู้ ล้ม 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 โอ้ยเนาะ ถือไปดี เอา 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 ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย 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 ไปแล้ว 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 เฮ้ย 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 เอา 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 พักเมื่อย พักเมื่อยอีกรอบ พักเมื่อยอีกรอบ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เออ โอ้ย โอ้ โอ้ ล้มเหยียบมันนั่น เอา เอา
มิ่งน้อย
เออ เออ เออ
มางาม
เออ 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 ผู้ใดบอกอิหยังวะ เอา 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 เฮ้ย ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ